สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Go Talk รายการที่จะพาคุณไปติดตามทุกความเคลื่อนไหวในโลกของทองคำไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจ ปัจจัยระหว่างประเทศ หรือมุมมองการลงทุนแบบเข้าใจง่าย วันนี้ผมมีข่าวที่น่าสนใจจากฝั่งจีนมาฝากกันครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่อาจส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดทองในประเทศ และราคาทองคำทั่วโลกเลยทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องทองคำที่อาจส่งผลสะเทือนไปทั่วทั้งตลาดโลกเลยก็ว่าได้ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา กระทรวงการคลังของจีนหรือ เอ็ม โอ เอฟ ได้ประกาศยกเลิกสิทธิทางภาษีที่ผู้ค้าทองเคยได้รับครับ ก่อนหน้านี้ร้านทองหรือผู้ผลิตเครื่องประดับในจีน สามารถหักภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ วี เอ ที ได้ เมื่อต้องซื้อต่อทองคำจากเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange แต่ตอนนี้สิทธินั้นหมดอายุแล้วครับ แปลตรงๆ คือต้นทุนของผู้ค้าทองในจีนจะสูงขึ้นทันที และสุดท้ายคนที่ต้องแบกรับต้นทุนส่วนนี้ก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆนั่นเอง ทีนี้ทำไมรัฐบาลจีนถึงตัดสินใจแบบนี้ คำตอบคือเพื่อหารายได้เพิ่มครับ เศรษฐกิจจีนช่วงนี้อุปสงค์ภายในประเทศอ่อนลง รัฐบาลจึงเริ่มมองหาช่องทางเพิ่มรายได้จากภาษี การยกเลิกสิทธิ์หัก วี เอ ที ในภาคทองคำจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่พวกเขาเลือกใช้ ผลกระทบก็ชัดเจนเลยครับ ร้านทองและผู้ค้าปลีกต้องแบกต้นทุนมากขึ้น ราคาทองในจีนมีแนวโน้มขยับขึ้น และแน่นอน ความต้องการทองระยะสั้นอาจชะลอตัวลง เพราะผู้บริโภคเริ่มลังเล แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือผลต่อตลาดทองคำโลก อย่าลืมนะครับว่าจีนคือหนึ่งในประเทศที่บริโภคทองมากที่สุดในโลก ถ้าความต้องการทองในจีนลดลง ราคาทองโลกอาจมีแรงกดดันในระยะสั้น หรือในทางกลับกัน ถ้าผู้คนมองทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ก็อาจเกิดแรงซื้อกลับกันในช่วงต่อมาได้เหมือนกัน ผมว่าข่าวนี้มีมุมให้คิดหลายอย่างเลยครับ หนึ่ง. มันสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลสามารถปรับกติกาได้ทุกเมื่อเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจเปลี่ยน สอง. สำหรับนักลงทุนหรือคนที่ถือทองอยู่ นี่อาจเป็นสัญญาณให้เรากลับมาทบทวนพอร์ตดูอีกครั้ง และ สาม. สำหรับประเทศไทย แม้เราจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ราคาทองในตลาดโลกที่ผันผวน อาจส่งแรงสะเทือนเล็กๆ มาถึงบ้านเราได้เหมือนกัน ส่วนตัวผมมองว่าผู้ค้าทองในจีนอาจต้องปรับตัว หันไปขายสินค้าพรีเมียม หรือทองดีไซน์เฉพาะเพื่อรักษากำไรไว้ ขณะที่ผู้บริโภคทั่วไปอาจชะลอการซื้อทองในระยะสั้น แต่ถ้าความเชื่อว่าทองคือสินทรัพย์ปลอดภัยยังอยู่ สุดท้ายความต้องการทองคำในระยะยาว ก็คงยังไม่หายไปครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการยกเลิกสิทธิภาษีทองคำของจีน แหล่งข่าวจาก Business Today เขียนโดย Business Today Desk เผยแพร่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับประเด็นน่าสนใจในโลกการเงินที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ